ภาษาไทยน่ารู้กับครูมินนี่ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเข้ามาพบกับห้องเรียนภาษาไทยน่ารู้กับครูมินนี่อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราค่ะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตราค่ะ ซึ่งมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ 1. มาตราแม่กอกา 2. มาตราแม่กง 3. มาตราแม่กม 4. มาตราแม่เกย และ 5. มาตราแม่เกิลค่ะ มาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกา หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแม่กา คำหรือพยางค์ที่ไม่มีตัวสะกด โดยอ่านออกเสียงเป็นสระ เป็นหนึ่งในมาตรา แต่ไม่ถือว่าเป็นมาตราตัวสะกด เพราะไม่มีพยัญชนะต่อท้าย ยกตัวอย่างเช่น โลมา เก้าอี้ คะน้า เจดีย์ และเงาะค่ะ มาตราที่2นะคะ ก็คือมาตราแม่กง มาตราแม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่น ห่วงยาง มะม่วง กระโปรง และแตงกวาค่ะ มาตราที่3ก็คือมาตราแม่กลม มาตราแม่กลมก็คือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำว่า มะขาม พัดลม ส้ม และก็ซ่อมค่ะ มาตราต่อไปนะคะ ก็คือมาตราแม่เกย ก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กระต่าย ยาย กล้วย ม้าลาย และก็คำว่าขลุ่ยค่ะ มาตราตัวสะกด มาตราตัวสุดท้ายก็คือมาตราแม่เกิลก็คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เคียว มะนาว ไข่ดาว และคำว่ามะพร้าวค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน กับการเรียนในวันนี้ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา คุณครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้นี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวของนักเรียนสำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรากันเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ